รถในฝันของผมเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ S7 ดีไซน์อย่างสวยนะฮะ ราคาที่เขาเกิดมานะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนอยู่ที่จีนเนี่ยประมาณล้านนิดๆครับนี่
รุ่นที่อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ นั่นคือ Ultimate Design นั่นเอง เขาเรียกว่า Ultimate Gold ตัวนี้เป็นแสนจ้ะ มาจากทองคำ 18K
สามารถมาช้อปปิ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะราคาที่นี่มัน 269 หยวนนะ
269
269 คูณ 5 นะครับ 1,345 บาท
ถือว่าแพงกว่าของเรา แพงกว่าของเรา แพงกว่าของเรา
แพงกว่านะ
เพราะตอนนี้เราขายอยู่ที่ 1,299
แพงกว่าด้วย
แล้วมีของแถมด้วย
เอาฮะทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนนะฮะมาอยู่กันที่เขาเรียกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งใจกลางเมืองของ ShenZhen เลยฮะเราอยู่ที่ช็อปหัวเว่ยครับเขาบอกว่าช็อปเนี้ยที่ ShenZhen นะใหญ่เป็นอันดับหนึ่งเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อน
<laughs> แต่ตอนนี้เขาเป็นอันดับ2แล้วเพราะเขาสร้างที่ใหม่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วนะฮะแต่ว่าของทุกอย่างในนี้ยังคงมีแบบเทคโนโลยีอะไรนวัตกรรมใหม่ๆอะไรที่แบบลูกค้าชอบหรือคนสนใจอยู่ในช็อปนี้ทั้งหมดครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันฮะตามมาฮะ
เซี่ยงไฮ้ นี
นี่คือแบบ
่
รถในฝันของผมเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นนวัตกรรมของหัวเว่ยนะฮะในเรื่องของรถไฟฟ้า EV แบบ 100% คือใช้ไฟฟ้าล้วนๆเลยเขาบอกว่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยวิ่งได้แบบชาร์จรอบนึงวิ่งได้เป็นพันกิโลเลยนะฮะรุ่นนี้เขาชื่อรุ่นว่า S7 ดีไซน์อย่างสวยนะฮะราคาที่เขาเกิดมานะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยตอนอยู่ที่จีนเนี่ยประมาณล้านนิดๆครับนะ
ว่าข้างในเป็นเบาะสีแดงแบบนี้เลยนะเพราะว่า
สาวขึ้น
sport car ส่วนใหญ่ก็ต้องแบบเบาะแดงเท่านั้นแบบนี้ แล้วก็ข้างหน้าโอ้โหแบบดูเป็นความแบบมินิมอลนะ คือทุกอย่างเป็นแบบ EV ไงอันนี้คือรุ่นล่าสุดแต่เขามีทั้งหมดอีก
พระสัมผัสนะฮะ อันนี้รุ่นล่าสุดนะ
3 รุ่นก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่เป็นรุ่นยอดฮิตก็เป็นทรง SUV นะครับผม เป็นเขาเรียกว่าจุดโชว์นะครับ Mate 60 ครับ ก็จะมีเป็น 60 Pro 60 Pro Plus นะครับผมก็คือเรียกได้ว่ามันดีมากเลยเนาะ
เบาด้วย
จับสัมผัสเบาสีสันสวยงาม
สีน่ารักนี่ผ้ากล้องก็สวยด้วย
ถ่าย รูป แต่ว่ายังไม่เข้าไทยนะฮะ รอลุ้นกันต่อไปว่าจะเอาเข้าไทยหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดพูดถึงหัวเว่ยต้องพูดถึงสมาร์ทวอทช์ครับ
ยังยอง
ไปดูกันดีกว่าฮะว่าเขาโชว์อะไรมาบ้างฮะที่ช็อปหัวเว่ยนี้นะฮะ ตามฮะ
สมาร์ทวอชที่นี่นะคะ ก็มีให้ดูกันแบบว่าให้ลองเลย แล้วคือแบบว่าสามารถดึงออกมาแล้วก็ลองที่ข้อมือของตัวเองได้เลย แล้วก็มีหลากหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ รุ่นที่อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ
นี่
นั่นคือ Ultimate Design นั่นเอง เขาเรียกว่า Ultimate Gold ตัวนี้เป็นแสนจ้ะ มาจากทองคำ 18K แล้วก็ดีไซน์ก็คือแบบดูหรู อันนี้มีคนจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือคุณ chaintana ไตรฉัตรอีกหนึ่งเรือนค่ะ
เห็นว่ามันมีสามารถที่แบบสั่งสมาร์ทวอทช์ได้โดยการผ่านกดตู้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่ โอ้โห ที่นี่เป็น 24 ชั่วโมง สามารถกดตู้ซื้อ Huawei Watch ได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ให้ดูก่อนว่าฝั่งนี้ก็จะขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เปิดตัวที่ไทยไปแล้วเป็น GT4 ก็จะมีหลากหลายแบบมาก
นี่ อันนี้ถ้ามองเผินๆก็นึกว่าเป็นตู้กดน้ำนะฮะสำหรับใครเวลาหิวน้ำมาแต่จริงๆแล้วมันคือเนี่ยเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ของหัวเว่ยครับที่สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะราคาที่นี่มัน 269 หยวนนะ
269
269 คูณ 5 นะครับ 1,345 บาท
ถือว่าแพงกว่าของเรา แพงกว่าของเรา แพงกว่าของเรา
แพงกว่านะ
เพราะตอนนี้เราขายอยู่ที่ 1,299
แพงกว่าด้วย
แล้วมีของแถมด้วย
ใครที่เป็นคนไทยที่เห็นคลิปนี้อยู่ครับถ้าอยากจะได้แบรนด์8โทร1451ง่ายกว่าเยอะครับ
หรือ Line @amado ค่ะ
<laughs> โหต้องบอกว่าเป็นทริปที่ทางหัวเว่ยนะเชิญทาง Amado มาดูนวัตกรรมของเขานะเป็น3 วัน 2 คืนที่ผมมีความสุขมากดูแลดีมากจริงๆพี่บีถามความรู้สึกพี่บีนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างฮะที่ได้มาที่หัวเว่ย2
ใช่
วันนี้ครับ
แต่จริงๆอะบีชอบ campus เขามากเลยนะคือที่เห็นนะคะที่แบบว่าเฮ้ยมันเหมือนเมืองยุโรปเลยอะพอเดินไปโซนนี้ก็เป็นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสถาปัตย์ทุกอย่างเนี่ยเขาเป็นยุโรปคือชอบตรงที่ว่าทางเจ้าของเขาเนี่ยเขาคิดถึงเรื่องของ
ครับ
concept harmony ที่เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนทำงานอะอันนั้นคือที่ทำงานของทุกคนนะมีพนักงานอยู่ในตึกสวยๆแบบนั้นนะคะและให้ทุกคนอะได้ทำงานผลิตสินค้าออกมาสักหนึ่งชิ้นอะให้ทุกคนได้แบบทำงานกันเต็มที่แล้วก็กว่าที่พวกเราจะได้ใช้สักหนึ่งเรือนแบบนี้คือมัน
อือหือ อือหือ
test กันแล้ว test อีกอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างง่ายๆที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือ Band 8เขามีการ test โดยเอานักกีฬาโอลิมปิกมาใส่เซ็นเซอร์จับเซ็นเซอร์ทั่วตัวเลยแล้วก็ใช้กล้องแบบรอบด้านเลยนะเพื่อจับการเคลื่อนไหวของร่างกายเพื่อทำให้ผลการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยแม่นยำและถูกต้องที่สุดเพราะฉะนั้นค่าต่างๆที่เราวัดได้จากนาฬิกา Band 8หรือสมาร์ทวอทช์ของหัวเว่ยนะมั่นใจได้เลยว่าเป็นค่าที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดบางรุ่นนะส่งเป็นเขาเรียกข้อมูลทางการแพทย์ได้เลยฮะใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนในราคาที่แบบคนไทยเอื้อมถึงได้สบายมากแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทาง Amado ก็รู้สึกดีใจนะที่ทาง Amado เองตอนนี้ก็กล้าพูดว่าเป็น partner แล้วแหละกับทางหัวเว่ยนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าสินค้าอะไรนะจากทางหัวเว่ยที่มันดีๆที่แบบอยากให้เข้าไทยแล้วแบบอาจจะยังเข้าไม่ได้เดี๋ยว
ค่ะ
Amado จะเอาไปชิงตัดหน้ามารับรองว่าเป็นราคาโปรโมชั่นที่ทุกคนรู้สึกเร้าใจต้องหยิบมือถือและโทรหากันได้แน่นอนฝากติดตามนะในส่วนของช่องทางของ Amado ไว้ด้วยนั่นเองนะครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ขอปิดคลิปนะคะที่เป็น Exclusive นะคะมาทัวร์เรื่องของ Huawei Headquarter นะคะรู้สึก Exclusive มากๆเลยนะคะแต่อาจจะมีคลิปต่อไปอาจจะเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ก็ได้
ตื่นเต้นเราใจ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย